ทุกอย่างเลยในทางโลกเนี่ยมีความเสื่อมมีความสิ้นไปเป็นธรรมดาไม่มีใครได้สิ่งเหล่านี้แบบถาวร มีการแปรเปลี่ยนและที่สุดของความไม่ถาวรของมันก็คือร่างกายเราแตกทำลายถึงเราจะอยู่ในยศไปตลอดจนกระทั่งใกล้สิ้นอายุขัยตัวอายุขัยเองก็จะทำให้เราเสื่อมจากสิ่งนั้นเสื่อมจากยศเสื่อมจากลาภเราหาลาภได้มากพระเจ้าบอกเธอหาเงินได้วันละแสนกหาปณะได้เยอะไหมเยอะแต่เธอสามารถทำความสุขได้ต่อเนื่องตลอด1วัน1คืนได้ไหมก็ทำไม่ได้ความสุขในทางโลกหาได้ชั่วคราวแค่นั้นเองไม่สามารถดำรงอารมณ์ของความสุขเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องและเราก็ยังแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้พระองค์จึงให้เรามองว่าการรู้อริยสัจสี่มันเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์อันมหาศาลพระองค์จึงบอกว่านั่นน่ะขณะนั้นเธอได้ลาภการได้ลาภคือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วพระองค์บอกว่านี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ